โครงการตลาดน้ำคลองบางหลวงเซฟตี้โซน ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เนื่องจากเคยเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาสายหลักตามธรรมชาติ มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มาถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่โปรดเกล้าให้ชาวจีนมาตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำ มีพื้นที่ขนาด 1.16 ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยแลนด์มาร์คสำคัญ ได้แก่ ตลาดน้ำคลองบางหลวง บ้านศิลปิน ศาสนสถาน ตลาดเสนีบาซ่า ตลาดต้นไม้ เป็นต้น ตามนโยบายของรัฐบาลและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่มุ่งเน้นให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ปลอดภัย และลดการเกิดอาชญากรรม สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญ ได้ออกสำรวจถนนหลัก ถนนรอง ซอยแยก จุดใดที่พบการชำรุด หากเล็กน้อย ฝ่ายจราจรก็จะดำเนินการซ่อมแซม เช่น การนำยางมะตอยมาปรับสภาพถนนที่ชำรุด และประสานสำนักงานเขต หากพบการชำรุดที่กระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้าง สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญ เน้นการสร้างพื้นที่ Safety Zone เพื่อสร้างความเชื่อมั่น อุ่นใจ ปลอดภัยในชุมชน ให้เป็นรูปธรรม โดยได้ดำเนินการดังนี้ 1. ได้สำรวจกล้อง CCTV ในท้องที่ทั้งสิ้น 111 จุด มีกล้อง 216 ตัว และมีแผนติดตั้งเพิ่มเติม 2. เพิ่มจุดติดตั้งกล้อง Surveillance กล้องตรวจจับใบหน้า กล้องตรวจจับป้ายทะเบียนรถยนต์ และเสาสัญญาณ SOS 3. จัดทำห้องปฏิบัติการ CCOC และนำเทคโนโลยี AI มาใช้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ เพื่อคอยควบคุมสั่งการ พร้อมทั้งเชื่อมสัญญาณจากกล้องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรุงเทพมหานคร และเอกชนมายังห้องปฏิบัติการ 4. ใช้แอปพลิเคชัน Police 4.0 Police I Love You และ LINE เพื่อสื่อสารกับประชาชน
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ภาษีเจริญนะครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์เรื่องเข้าไลน์กลุ่มโครงการสนครับ
5. ปรับภูมิทัศน์พื้นที่ ร่วมกับสำนักงานเขตภาษีเจริญ ตัดแต่งกิ่งไม้ ต้นไม้ ขีดเส้น ตีเส้น ทำความสะอาดพื้นที่ และร่วมกับการไฟฟ้าวัดเลียบ เปลี่ยนหลอดไฟ บริเวณถนนเพชรเกษม ถนนราชพฤกษ์ ถนนภายในซอยเพชรเกษม 20 ถนนเพชรเกษม 28 และถนนภายในซอยราชพฤกษ์ 6
ค่ะ
พี่ครับ พอดีตั้งแต่ทำโครงการ Smart Safety Zone มานี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีค่ะรู้สึกอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยตอนเย็นมาเคยแบบเงียบอะก็รู้สึกโล่งค่ะ
ครับ
ช่วงนี้โล่งปลอดภัยดีค่ะ
ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับแล้วก็พี่ๆน้องๆเพื่อนบ้านมีเสียงยังไงบ้างไหมครับ
เขาก็ตอบรับดีค่ะเขาบอกโอเคตอนเย็นก็จะมีรถตำรวจวิ่งนะคะช่วงนี้เงียบเขาปิดร้านกันไวค่ะ
รู้สึก อ๋อครับ อ๋อครับ
มีลูกกันเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะก็มีอุ่นใจค่ะ
ได้ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการขับเคลื่อนโครงการนี้ต่อนะครับ
ตำรวจ ค่ะ ค่ะ
มีอะไรให้ความเห็นข้อเสนอแนะก็ยินดีนะครับ
ขณะ
ขอบคุณ
ครับ
นี้โครงการตลาดน้ำคลองบางหลวงเซฟตี้โซน
ค่ะ
โดยสถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญ พร้อมที่จะสร้างความเชื่อมั่น อุ่นใจ ปลอดภัยให้แก่ประชาชน และนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ